ไม่บ่มีขี้เกียจ
สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับผม ทีมงานฟ้าหลังฝนแม่นบ่ครับผม ได้คิวได้ครับมื้อนี้ ทันได้ฮู้นะครับผม ไฟล่าสุดเป็นยังไงบั้งไฟเฮาได้จักคะแนน หายนะครับผม
ตาพอดีครับ
<laughs> ที่รีแม่นบ่ ที่รีหายนะครับ ไฟล่าสุดนะครับฝั่งนี้ก็ขอให้ได้430นะครับผมลงอึ่งไข่บ่ครับอาจารย์
เดินลงอยู่บ่
นะครับคันลงอึ่งไข่ก็ขอให้ได้อึ่งอ่างนะครับมื้อนี้ครับ สภาพบั้งไฟเฮา ดีคือเก่ามาไอ้ เหลือแต่หมานแม่นบ่นี่ นะครับ FC ครับหมานหมานนะมี FC ลุงหลอดเพิ่นอยากเบิ่งฟ้าหลังฝนอยู่นะครับผม ลุงหลอดก็มาทายให้นะครับ อันนี้ทายหางก่อนครับ ตอนขึ้นก็สิทายให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ นี่หางบั้งไฟครับฟ้าหลังฝนนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์ไปนะครับ ฟ้าหลังฝนมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานฟ้าหลังฝนรับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะลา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 
เอา วันนี้